ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Auto Center ช่องของเรานำเสนอข้อมูลรีวิวอัปเดตเกี่ยวกับยานยนต์และยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลก ทั้งรถยนต์และเครื่องจักรกลหนักรวมถึงเรือรบและอากาศยาน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่มีความทันสมัยระดับแนวหน้าของโลก นั่นก็คือ USS John F. Kennedy หรือ CVN 79 ซึ่งเป็นเรือในตระกูล Ford Class ลำดับที่ สอง ที่มีกำหนดใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เรือ USS John F. Kennedy CVN 79 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการปฏิบัติการในสมรภูมิยุคใหม่ โดยมีขนาดยาวประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ด เมตร กว้างกว่า เจ็ดสิบแปด เมตร และมีความสามารถในการบรรทุกเครื่องบินรบรวมถึงเฮลิคอปเตอร์มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำต่อภารกิจตัวเรือใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และต้องการการบำรุงรักษาน้อยลงกว่ารุ่นก่อนหน้า ด้านบนของดาดฟ้าบีนะมีการออกแบบให้มีพื้นที่เปิดโล่งกว้างขึ้นพร้อมกับลิฟต์สำหรับยกอากาศยานที่ถูกจัดวางในตำแหน่งใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขนย้ายเครื่องบินขึ้นและลง มีระบบสั่งการอัตโนมัติและดิจิทัลที่ทันสมัยเพื่อควบคุมการบิน รวมถึงระบบส่งกำลังใหม่แบบ อี เอ็ม เอ แอล เอส ซึ่งเป็นระบบส่งเครื่องบินขึ้นบินด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแทนระบบไอน้ำแบบเดิมทำให้สามารถส่งเครื่องบินขึ้นจากดาดฟ้าได้เร็วขึ้น ราบรื่นขึ้นและลดแรงกระแทกต่อโครงสร้างอากาศยาน ในส่วนของระบบลงจอดได้มีการติดตั้ง เอ เอ จี หรือ Advanced Arresting Gear ซึ่งเป็นระบบจับหางเครื่องบินแบบใหม่ที่ออกแบบมาให้รองรับอากาศยานทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพิ่มความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ โดยทั้ง อี เอ็ม เอ แอล เอส และ เอ เอ จี ต่างก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเฉพาะสำหรับเรือชั้นฟอร์ด ด้านระบบป้องกันตัว USS John F. Kennedy CVN 79 ติดตั้งเรดาร์ขั้นสูงแบบ Dual Band ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทางและมีความแม่นยำสูง รวมถึงระบบต่อต้านอากาศยานและขีปนาวุธแบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ระบบ ซี แรม และจรวด อี เอส เอส เอ็ม ที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศและทางทะเลได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการรบแบบรวมศูนย์ที่ทันสมัยที่สุดที่กองทัพเรือสหรัฐมีในปัจจุบัน ห้องควบคุมภายในตัวเรือและศูนย์บัญชาการต่างๆได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยใช้หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบสัมผัสและระบบเชื่อมต่อเครือข่ายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถควบคุมและติดตามสถานการณ์การรบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรือยังได้รับการออกแบบให้รองรับการใช้งานของโดรนบินและระบบรบไร้คนขับซึ่งกำลังเป็นอนาคตขององค์การรบในยุคใหม่ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ CVN 79 คือการออกแบบโดยเน้นการลดจำนวนลูกเรือเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยใช้ระบบอัตโนมัติในหอลายจุด ซึ่งทำให้สามารถลดจำนวนลูกเรือได้ถึงประมาณ หกร้อย คนเมื่อเทียบกับเรือคลาสก่อนหน้านี้ และคาดว่าจะสามารถใช้งานได้นานกว่า ห้าสิบ ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนเตาปฏิกรณ์ ความสามารถในการปฏิบัติการของเรือจอห์น เอฟ เคนเนดีไม่ได้จำกัดเพียงแค่การบรรทุกเครื่องบิน แต่ยังสามารถเป็นศูนย์บัญชาการกลางในปฏิบัติการร่วมกับชาติพันธมิตร การตอบสนองภัยพิบัติรวมถึงภารกิจทางมนุษยธรรมเรือได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูงและพร้อมสำหรับภารกิจหลากหลายรูปแบบในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เรือ CVN 79 จะเริ่มเข้าประจำการและเข้าร่วมฝูงเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำลังทางเรืออย่างมาก โดยเฉพาะในยุทธศาสตร์ที่เน้นการป้องปรามและการแสดงแสนยานุภาพทางทะเลในภูมิภาคต่างๆของโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ทั้งทางบก น้ำและอากาศรวมถึงรีวิวรถยนต์ใหม่ๆฝากกดติดตามช่อง Car Auto Center ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ